นี่เป็นวันเสาร์ที่เงียบใช่ไหม นี่เงียบ ไม่ค่อยมีใครมาวันนี้ วันที่ 11เนี่ยไปปลูกป่า <coughs> ที่แจ้งสนามนางเนี่ย ไปแต่เช้าเนี่ยไปฉันเช้าที่โน่นแหละ ลูกศิษย์จะไปจังหันก็ไปจังหันที่แจ้งสนามนางโน่นแหละ <coughs> เพราะว่าเขามีกิจกรรมแต่เช้าเริ่มแต่8 โมงนะ กิจกรรมเสร็จก่อนเที่ยงไปเร็วกลับเร็ว <coughs> กลับมายังให้ทำงานต่อ จะเพชรพลอยเป็นไงบ้างบินชนกระจกทะลุไปเลยเนี่ย ต้องหาช่างมาซ่อมกระจกศาลาเนี่ยกระจกประตู บินชนกระจก ตำกระจกทะลุไปเลย <coughs> แสดงว่านกยูงเนี่ยมันก็แข็งแรงมากนะ มีหน้ามันเตะคนถึง ได้รับบาดเจ็บ ในขนาดกระจกเนี่ย บินชนจนทะลุกระจกไปเลยเนี่ย <coughs> วันนี้วันเสาร์ ปกติวันเสาร์อาทิตย์นี่มีคนมาวัด ตามสมควร วันธรรมดาก็น้อยหน่อย วันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีเพิ่มขึ้น วันอาทิตย์จะมากกว่าทุกๆวันนะ <coughs> วันนี้ก็บอกให้พวกนั้นขึ้นมา แล้วเปล่าต้องอีก 4-5 คนนะ
คนจะขึ้นมาอยู่
ให้มาเคลียร์รอบๆกุฏิพี่แจน แต่งกิ่งต้นไม้เอาไว้แล้วเนรนาถช่างหรือรอบๆกุฏิเรา ที่ทำเอาไว้เยอะแยะเจ็บเศษโน่นเศษนี่ กิ่งมงกิ่งไม้ มาเกะระกะ ก็ต้องช่วยกันเจ็บนะ ของกูบดองก็หลวยมันก็ตัดกิ่งไม้ข้างบนผาลงไปข้างล่างนะ <coughs> กองอย่างนั้น เจ็บนะ ก็ต้องเอาคนข้างนอกมาช่วยด้วยนะ ถ้าคนที่มีอยู่นี่ก็ไม่พอ เพราะว่าแต่ละคนก็มีงานยิ่งวันเสาร์วันอาทิตย์ ก็ต้องไปอยู่ประจำจุด <coughs> แต่ละจุดของวัดที่มีผู้คนมากราบมาไหว้มา สักการะบูชานะ <coughs> ในวันนี้ก็ยิ่งไม่มีใครนะ แม่ชีแม่ขาวไม่ช่วยกัน ก็ยังดีพ่อประสิทธิ์แม่ลิ้นทองนี่ก็ยังมาอยู่ประจำประจำ <coughs> พอได้ช่วยตรงลานศาลาดอกไม้นั้นนะ <coughs> ส่วนอื่นๆก็ ผู้ใดว่างไม่ได้อยู่ประจำจุดก็ไปถวายแรงถวายงานกัน เพราะว่างานเร่ง <coughs> อยากให้เสร็จเดือน มิถุนายนนี้นะอยากให้เสร็จ อยากให้แล้วในเดือนนี้แหละ จะได้พักได้ผ่อนกันสักหน่อย แล้วเราก็จะได้พักได้ผ่อนกันสักหน่อย เราต้องโหมเอาเดือนนี้แหละ บางทียังเลิกกันค่ำๆเลิกกันค่ำหน่อยนะคนทำงาน เพื่อให้งานมันก้าว ไปอย่าง รวดเร็ว <coughs> นอกจากนั้นก็มีงานอื่นๆของวัดป่าหนองไคล้หลวงปู่ประสานั้นก็โทรมา ถามว่า ยังไงยังไงที่วัดป่าหนองไคล้ <coughs> งานศาลาสุมนานุสรณ์ ซึ่งช่างก็หยุดไปเสียนาน <coughs> เพราะว่าพ่อแม่ก็ป่วยนะพ่อก็ป่วย ก็หยุดไปนี่เพิ่งมาต่องานที่ศาลาสุมนานุสรณ์หลวงปู่ต้องก็เป็นห่วง ในเมื่อวานก็โอนเงินไปให้ช่างเขาไปติดตั้งเครื่องดูดอากาศ เราน่ะจ่ายค่าแรงส่วนค่าของตัวเครื่องนั้นวิศวกรเอ หรือว่าอาจารย์เอจากจุฬา เอจิรชัยนะ เขาก็หาเจ้าภาพมาเครื่องตัวดูดอากาศในกุฏิหลวงปู่ ส่วนเราก็จ่ายค่าแรงค่า คนไปติดตั้ง ให้หลวงปู่ท่านสบาย แต่เมื่อวานเราก็โอนจตุปัจจัยไป แต่ร่วมบุญร่วม ทำให้ท่านให้สบายคนแก่ จะได้สบายผู้เฒ่า อะไรดีเพื่อครูเพื่ออาจารย์ก็ทำ ถวายท่านด้วยความเคารพ หลวงปู่ท่านก็แก่มากแล้ว96 ปี ไม่ใช่เล่นๆนะ <coughs> ในประเทศไทยมีกี่องค์ พระผู้เป็นรัตตัญญูอายุเยอะ แน่ๆก็คือสมเด็จสังฆราช สกลมหาสังฆปรินาวก พระอริยวงศาคตญาณอัมพรอัมพโรนี่ก็ อายุ98 99ไปแล้วเหรอ อายุท่านเยอะแล้วนะ แล้วนอกจากนั้นหลวงปู่สุธรรม ที่สกลนครนี่ก็เยอะ แล้วก็มาหลวงปู่ประสานสุมโนนี่แหละหลวงปู่ราหุลลาหุโล ที่วัดป่าเขาน้อยราชบุรีนี่ท่านก็นิมนต์เราไปวันเกิด เนี่ย ที่ไม่กี่วันจะถึงข้างหน้านี่แหละ เดี๋ยวจะได้แจ้งไปว่าไม่ได้ไปแล้วปีนี้ปีที่แล้วไปแล้ว ปีนี้ไม่น่าจะได้ไป ส่วนถ้ำจุนโทก็ไม่ได้ไปมานานแล้ว ก็ท่านจันเขียวก็นิมนต์เป็นเจดีย์หลวงปู่เจี๊ยยกยอด นั่นเป็นงานกฐินพระป่าไม่ไปนะเป็นงานเจดีย์ยกยอดหลวงปู่เจี๊ยก็ควรจะต้องไป เพราะท่านก็เป็นครูบาอาจารย์ของเราด้วยนะ ก็เลยไปทางเครื่องบินนะลงแม่สอดแล้วก็ มาร่วมพิธีไป14กลับ15นะค้างคืนหนึ่ง อันนี้ก็เป็นงานเกี่ยวกับ หมู่คณะครูบาอาจารย์ แต่งานของวัดเรา ก็อย่างที่เห็นนี่แหละมีอยู่อันเดียวนั่นแหละ ปรับปรุงแล้วก็มาต่อที่โรงปานะนี่นะ ตอนนี้คนมันก็มีอยู่เท่านี้นะก็ทำที่ กุฏิส่วนต่อเติมเสียก่อน คิดว่าเดือนนี้ น่าจะจบเรื่องจบราวกับกุฏิส่วนต่อเติมนั้นเสีย <coughs> จะได้พักได้ผ่อนกันเสียหน่อยแต่ละวันก็อยู่กับเสียง เลื่อยเสียงทำงาน ไม่ได้สงบละนะมันต้อง ทำงานพระก็ทำงานโยมก็ทำงานลูกศิษย์ก็ทำงาน เพื่อให้มันสำเร็จนั่นก็ให้มันดูดี สร้างก็ต้องสร้างให้แข็งแรง สร้างให้ดูดีการสร้าง ก็เหมือนสร้างใจของเรา รากฐาน นั่นก็คือตัวผู้รู้คือสติ อันนี้เป็นรากเป็นฐาน กุฏิศาลาที่ทำนี่ถ้ารากฐานไม่แข็งแรงก็พังคลืนลงมา ล้มไม่เป็นท่าว่างั้นเถอะถ้าไม่แข็งแรง จิตใจเหมือนกัน ถ้ามีรากมีฐานแข็งแรงก็แข็งแกร่ง ไม่หวั่นไม่ไหวไปกับสิ่งต่างๆเพราะว่าในโลกนี้มีแต่สิ่งที่ชวนให้หวั่นไหวอยู่ตลอดเวลา มีแต่สิ่งที่ชวนให้ปวดหัวอยู่ตลอดเวลา มีแต่เรื่องของมนุษย์ ทั้งนั้นแหละเพราะว่าแต่ละคน ก็มีกิเลสเสียแต่ทั้งนั้นแบกกิเลสมาแบกกิเลสไป อันจะมาแบบผู้บริสุทธิ์บริบูรณ์แบบพระพุทธเจ้ามาเกิดนี้ยากเหลือเกิน แบกแต่ความอยาก ในตาลอกแลกมีแต่อยากแต่ต้องการสิ่งนั้นสิ่งนี้ มีแต่ความทะเยอทะยานอยู่อย่างนั้นแหละ ฉะนั้นทางฝ่ายธรรมะนี้จึง ต้องอาศัยธรรมเหล่านี้เป็นเครื่องประคับประคองป้องกันจิตใจ ให้ได้ประพฤติปฏิบัติเสริมสร้างบารมีและคุณงามความดียิ่งยิ่งขึ้นไป ให้ได้รู้ได้เห็นในตัวเองนั่นแหละ จึงจะเป็นประการสำคัญ นักภาวนาก็ต้อง ปฏิบัติก็ต้องเร่งเข้า ฝึกเข้าเร่งเข้าภาวนาเข้าไป เห็นในตัวเองนั่นแหละรู้ในตัวเองนั่นแหละมันจะหายสงสัย ถ้าไม่รู้ไม่เห็นในตัวเอง มันไม่หายสงสัย มันสงสัยอยู่งั้นแหละ คำว่าสงสัยนั่นก็คือกิเลส คำว่าสิ้นสงสัยก็สิ้นกิเลสไปด้วย นิสังสโยนะมันต้อง สิ้นสงสัย อันนี้การประพฤติปฏิบัติทั้งอรรถทั้งธรรมนี้ก็เหมือนอย่างที่ว่ามานี่แหละ พวกเราทุกคนอยู่ในวัดทั้งทานทั้งบุญทั้งศีลทั้งภาวนา แล้วก้าวเป็น พยุหะคือรวมๆกันไป ไม่ได้เอาสิ่งใดสิ่งหนึ่งสิ่งเดียวหรอก ก็ต้องปฏิบัติเป็นพยุหะ คือรวมๆกันปฏิบัติทั้งทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญา ตะล่อมเข้ามาสู่จิตสู่ใจของเรา นี่ทุกวัน ข้อวัดปฏิบัติจึงเป็นเครื่องโน้มน้าวจิตใจให้สงบ ให้อยู่กับ ความเป็นสมณะ ฉะนั้นอัญโยเมอากัปโปกรณิโย นั่นก็เป็นสิ่งสำคัญนะ ฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติจึงสำคัญ แต่ละวี่แต่ละวัน การจ้องดูหัวใจของตัวเองสำคัญมาก จ้องดูจิตใจของตัวเองสำคัญ เพราะว่าถ้าเราไม่ดูมันเมื่อไหร่แล้วมันก็จะเป็นไปอย่างอื่น จิตนี้มันลอกแลก วุ่นวาย จิตนี้มันสายแสไปตามอารมณ์ต่างๆ อารมณปัจจโยอารมณ์ไหนมาประกอบมันก็เป็นไปกับอารมณ์นั้นอารมณ์นั้น มันยังมีหัวเราะร้องไห้ดีใจเสียใจสุขทุกข์ ปนไปนั่นคืออารมณ์ที่เกิดขึ้นกับจิต ถ้าคนยังไม่ตายนี่จะแสดงอารมณ์ออกมาทางสีหน้าตา ทางคำพูดคำจาทางกิริยามารยาท อารมณ์เหล่านี้แหละส่อหมดบอกหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ในหัวใจของคนนี่มันจะบอกไปหมด พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านจึงจัดการกับอารมณ์เหล่านี้ ให้เป็นอารมณ์เดียวเรียกว่าเอกคตารมณ์ <coughs> จนกระทั่ง จิตมีอารมณ์เป็นหนึ่งเดียว <coughs> ที่เรียกว่าเอกคตารมณ์ อดุขมะสุขัง อุเบกขาสติปาริสุทธิง จิตทังชานังอุปสัมปชะเวรติเปียรติติ <coughs> จนกระทั่งมัน จิตนี้มันไม่มีสุขไม่มีทุกข์ มันมีอุเบกขามีสติแล้วก็บริสุทธิ์ ทำได้อย่างนี้แหละ เรียกว่า โสมนัสสะโดมนัสสานังอัตถังขมา เอาจนกระทั่ง ความดีใจความเสียใจนี้ มันอัสดงหรือมันหมดไปจากใจ ดูสิจิตยังไงถึงจะทำได้ว่าไม่ดีใจไม่เสียใจ ไม่ยินดีไม่ยินร้าย สุขสัจจะปหานาดุขสัจจะปหานา พุทธเจ้าท่านไม่ให้ละ แต่กิเลสเท่านั้นนะ คำว่ากิเลสมันก็มาในความสุขความทุกข์ จึงแยกมันออกยากถึงละมันทั้งสุขละมันทั้งทุกข์นั่นแหละ สุขสัจจะปหานา ดุขสัจจะปหานา ปหานะนะแปลว่าละ สุขสะนั่นก็คือสุข ทุกขสะก็คือทุกข์ ดูดิ เพราะว่า กิเลสมันมา ในความ ยินดียินร้ายในความสุขความทุกข์มันเกาะเกี่ยวมา จิตไปเกาะอยู่ตรงไหนมันก็อยู่ตรงนั้นแหละจิตของคน มันหมายตรงไหน มั่นหมายตรงไหนมันอยู่ตรงนั้นแหละ เหมือนความรักความชังไปรักใครมันก็มั่นหมายอยู่กับคนนั้น ไปชังใครมันก็มั่นหมายอยู่กับคนนั้น เพื่อให้หมดความมั่นหมาย ตัดซึ่งที่ต่อเสีย ก็เลยต้องละทั้งสองด้านสองทาง จึงเป็นมัชฌิมาหรืออุเบกขาสติปาริสุทธิง ท่านแสดงเอาไว้อย่างนี้นะพูดให้ฟังเป็นธรรมะ อย่างนี้ก็รับพรนะ <coughs> วันเสาร์ โอ้บทให้พรยาวจัง <coughs> ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังมติตังตุมหังคิปะเมวะจะมิจโต สัมเบปุเรนตุสังกปา จันโดปนระโสยะถามณิโช ติระโส ยะถา วิวัญจันตุสัมภโร โก วินาศตุมาเตภวันตารายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวัน สีริสนิจังวุฒานปัจจายโน จัตตารโอ มาวันทันติอายุวันโน สุขัง มาลาสัจจังเวอมตาวาจาเอสะธัมโมสนันตโน สัจเจอันเตจะธัมเมจาอาหุสันโตปฏิทิตา สาธิตังวิตังบุริสัสสะเสตัง สุจินโนสุกามาวาติสัจจังอเวสตุตาระรสานังปัญญาจีวิชีวิตามาหุเสตัง สันดาโนอาระตังธัมมังนิพพานปัตติยา สุโสสารมเตปัญญังอัปปมัตโตวิจักโน Paṭirūpakārī duravā uddhaṭṭhā vindati dhanaṃ, saccena cittaṃ pabboti dhanaṃ mittā na kantati. Yassece caturo dhammā saccassa kāramesino, saccaṃ dhammo diṭṭhi cāgo sa vipecca na socati. Iṅgā aññepi puttanto puthū samaṇabrāhmaṇe, dvisaccā dhammacakka kantayā bhiyyo vijjati. Annaṃ pānaṃ vattaṃ yānaṃ mālā gandhaṃ vilepanaṃ, seyyathāvasatthaṃ paṭibhayyaṃ dānavatthu ime dasa. Annado balado hoti vattado hoti vaṇṇado, ñāṇado sukhado hoti dīpado hoti cakkhudo. Manāpajāyī labhate manāpaṃ aggassa dātā labhate punaggaṃ. Varassa dātā varalābhī hoti seṭṭhadato seṭṭhamupeti dānaṃ. Aggadāyī varadāyī seṭṭhadāyī ca yo naro, dīghāyu yasavā hoti yattha yatthūpapajjatīti. Etena saccavajjena suvatthi hotu sabbadā. Ārogyā sukhañceva kusalañca anāmayaṃ, siddhamatthu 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 idaṃ balaṃ. Etasmiṃ ratanattayasmiṃ sampasādanacetaso divā tapati ādicco rattimābhāti candimā. Sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo. Atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Etena saccavajjena suvatthi hotu sabbadā. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.